สวัสดีทุกคนนะคะ เมื่อเย็นที่ผ่านมาทุกคนคงหลายคนคงได้ดูแมตช์การแข่งขันระหว่างทีมชาติจีนกับทีมชาติญี่ปุ่นไปแล้วเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกไหมเรา วิลาเองเนี่ยก็ตั้งตารอดูนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าในแมตช์ในระดับนานาชาติเนี่ยมันห่างหายกันไป เกือบ1 ปีเต็มเลยเนาะเพราะว่าโควิดเนาะนี่ก็เป็นน่าจะเป็นรายการแรกที่เราได้เห็น การแข่งขันแบบ เต็มที่จริงๆอะนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกสำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกคนนะคะวันนี้วิลาก็จะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเกมนัดนี้ให้ฟังนะคะว่าความรู้สึกของวิลาเองนะเป็นในมุมมองของวิลาเนี่ยคิดยังไงกับเกมนัดนี้นะคะไปฟังกันเลยค่ะ เรามาดูผู้เล่น6คนแรกของแต่ละฝั่งกันดีกว่าค่ะว่า จีนกับ ญี่ปุ่นนะคะชุดนี้จะใช้ใครเป็น line up 6คนแรกนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไปดูทางฝั่งของทีมจีนก่อนดีกว่านะคะสำหรับทีมจีนนะคะผู้เล่น line up 6คนแรกนะคะก็คือคนแรกเลยคือหมายเลข1นะคะหยวนซินเย่นะคะก็คือผู้เล่นบอลเร็วนะคะของทีมจีนนะคะตามมาด้วยหมายเลข9จางฉางหนิงนะคะผู้เล่นหัวเสานะคะของทีมชาติจีนเหมือนกัน แล้วก็ผู้เล่นหมายเลข16ตัวเซตนะคะติงเสียนะคะหมายเลข2นะคะจูถิงกัปตันทีมค่ะ ตำแหน่งหัวเสานะคะ ส่วนคนต่อไปก็คือหมายเลข17นะคะเหยียนหนีนะคะก็คือ ผู้เล่นบอลเร็วของจีนอีก1คนค่ะแล้วก็คนสุดท้ายค่ะก็คือผู้เล่นตำแหน่งบีหลังค่ะหมายเลข6กงเสียอยู่นะคะ ก็เป็น line up 6คนของฝั่งจีนนะคะ ส่วนทางฝั่งของญี่ปุ่นนะคะเดี๋ยวเราไปดู6คนแรกของทางฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างนะคะว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยจะเลือกใครมาเป็น line up 6คนแรกในเซตแรกนะคะเริ่มที่คนแรกก่อนเลยค่ะหมายเลข1นะคะคุโรโกะนะคะผู้เล่นตำแหน่งบีหลังนะคะก่อนหน้านี้เขาเล่นหัวเสานะแล้วก็มีโยกไปบีหลังด้วยนะคะแล้วก็หมายเลข8นะคะอิชิกาวะมายูนี่ก็ตำแหน่งหัวเสาเหมือนกันนะคะคนนี้คือเล่นหัวเสา หมายเลข5นะคะเอริกะผู้เล่นบอลเร็ว หัวหน้าทีมนะคะแล้วก็ประสบการณ์เยอะ หมายเลข2นะคะโงกะก็คือเล่นหัวเสาเหมือนกันค่ะ หมายเลข19ยามาดะนิริกะนะคะก็คือ ตัวผู้เล่นบอลเร็วนะคะคนนี้เพิ่งขึ้นมาจากชุด U23 นะคะเล่นดีตัวใหญ่ด้วยหมายเลข24นะคะโมมิอิ อากินะคะก็คือ ตัวเซตทีมJT อะค่ะที่เล่นกับน้องแนนนะเพิ่งมาปีนี้โดนเรียกเข้ามาเก็บตัวทีมชาติแล้วก็ได้รับโอกาสที่ลงใน6คนแรก line up เลยนะเดี๋ยวเราไปดูไปวิเคราะห์เกมกันค่ะว่าเซตแรกระหว่างจีนกับญี่ปุ่นเป็นยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สำหรับเซตแรกนะคะ การ เปิดเกมของทางฝั่งจีนนะคะทำได้ดีกว่า ทางของฝั่งญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าทีมจีนเนี่ยนี่ค่ะ จูถิงนะคะเป็นตัวทำแต้มหลักนะคะ ดูนะคะ จ่ายไปนี่คือแบบตีหายตีหายเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าจูถิงก็ตามมาตรฐานของตัวเองนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ทางจีนเนี่ย ทำแต้มได้แบบรัวๆเลยคือหน้าบล็อกค่ะดูค่ะ นี่นะคะ คือ บล็อกได้แบบรัวๆเลยนะคะ ญี่ปุ่นก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าญี่ปุ่นก็พยายามที่จะหลบบล็อกของทางจีนแล้วนะคะ แต่แบบเนี่ยค่ะ คือบล็อกไม่ต้องรองบอลเลยนะคะ ปกติญี่ปุ่นคือทีมที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการรองบอลนะคะ อันนี้ตีแล้วก็บล็อกแบบไม่ต้องรองนะคะ ยิ่งตีแรงเท่าไหร่ยิ่ง ติดบล็อกแล้วกระเด็นกลับแรงเท่านั้นนะคะ แล้วก็ สลับกับการทำแต้มของจูถิงค่ะ ก็ต้องบอกว่า ทางจีนนะคะ ก็ออกตัวได้ดีค่ะ แล้วก็ ขึ้นนำห่างเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นเซตจนถึงกลางเซตยาวไปจนถึงปลายเซตเลยนะคะ ก็จะเป็นการทำแต้มจากจูถิงเป็นหลัก แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต้มจากการบล็อกนะคะ นี่ค่ะ ได้อีกแล้ว บล็อกอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ติดบล็อกอีกแล้วค่ะ ทางฝั่งญี่ปุ่นเองก็เหนียวนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ defense หรือว่ารับมาได้แล้วทำการรุกอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยผ่านบล็อกนะคะ แล้วก็ ถ้าลูกที่ผ่านบล็อกไปได้เนี่ย ทางจีนเองก็เหนียวมากนะคะ แล้วก็ แก้ไขกลับมาแล้วก็มาตั้งหน้าบล็อกใหม่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ติดบล็อก อีกแล้วค่ะ ดูค่ะ นี่คือสองลูกติดแล้วนะคะ ลูกที่3ไม่ผ่านอีกค่ะ หยด ทำแต้มกันจนท้อเลยทีเดียวนะคะ ทางฝั่งของญี่ปุ่น และลูกสุดท้ายก็เป็นการเสิร์ฟ ตัดบอลรับของญี่ปุ่นค่ะ ก็ถือว่าจีนทำได้ดีมากกว่านะคะเซตแรก
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเซตแรกเนี่ยนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยได้แต้มมาจากการทำการรุกอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ
ส่วนทางด้านฝั่งของญี่ปุ่นนะคะ แต้มที่ได้นะคะ ก็จะมาจากนี่ค่ะโงกะค่ะ เป็นแต้มที่ได้จากการจ่ายตำแหน่งหัวเสานะคะ หรือว่า ยิงวายเร็วๆของสไตล์ญี่ปุ่นดูค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นการแบบยิงวายเร็วๆ เพื่อให้หน้าบล็อก ของทีมจีนเนี่ยเคลื่อนที่มาไม่สมบูรณ์แล้วก็มีช่องในการตีนะคะ ก็เป็นโงกะทำแต้มไปได้รัวๆค่ะในเซตแรกนะคะ แล้วก็มีไหลนะคะบอลไหลของเบอร์ 19 เนี่ยค่ะ middle block ที่เพิ่งขึ้นมาจากชุด U23 นะคะ ที่ทำการตีบอลไหลได้นะคะยามาดะนิริกะนะคะ แต่บอลที่ได้แต้มหลักๆ ก็ยังเป็นบอลโค้งค่ะเนี่ยค่ะ ก็คือจ่ายวายมาสลับกันระหว่างโงกะกับ มายูนะคะ มายูเองก็ทำแต้มจากการตีบอลโค้งได้เหมือนกันในเซตแรกนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการยิงวายนะคะ แล้วก็ใช้ speed บอลเพื่อให้ action block ของจีนนะคะ มาไม่สมบูรณ์ค่ะ นี่นะคะดูค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะสลับกับบอลเร็วของ เอริกะนะคะ แต่ก็ไม่เยอะนะคะ เห็นอยู่ บ้างนิดหน่อยค่ะ แต่บอลที่ทำแต้มให้หลักๆของทางญี่ปุ่นเลยก็คือบอล ยิง speed แบบนี้ค่ะ จ่ายวายนะคะ
ก็ยังเป็นโงกะนะคะทำแต้มได้อย่างต่อเนื่องในการยิง speed บอล wide ค่ะ แล้วก็มีการเปลี่ยนนะคะ อ๋อยังค่ะ ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยน ยิง wide มาอีกแล้วค่ะ ญี่ปุ่นก็เน้นการจ่าย speed บอลนะคะที่เร็วค่ะ เพื่อที่จะให้ตัวหัวเสาเนี่ยค่ะ ตีทะลุบล็อกหรือตีใส่บล็อกแล้ว action ของจีนไม่ดีก็จะได้แต้มไปนะคะ เน้นการยิงให้เร็ว เนี่ยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนทิศทาง action บล็อกไม่ดี พอบอลไปโดนมือก็จะแบบเปลี่ยนทิศทางแล้วก็ทำให้ได้แต้มไปค่ะ นี่ค่ะบอลเร็วเบอร์ 19 นะคะ ก็พูดถึงก็เป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองและแต้ม 11-17 ก็มีการเปลี่ยนหน้า3มานากาวกะลงมานะคะ ถือว่าก็เป็นการเปลี่ยนหน้า 3 ที่ค่อนข้างได้ผลนะคะ เพราะว่านากาวกะลงมาก็จะมาเสริมในเรื่องของหน้าบล็อก เพราะว่าหน้านี้ตัวเซตจะอยู่หน้าใช่ไหมคะก็เปลี่ยน ก็ ทำให้หน้าบล็อกหน้านี้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็ได้ผลนะคะ ได้แต้มจากการบล็อกบ้างนะคะทางฝั่งของญี่ปุ่น แล้วก็มาดูกันค่ะว่านี่ค่ะ ยิงวายเร็วๆนะคะ แต่ทางจีนก็ยังดักไว้ได้ค่ะ จ่ายโค้งกลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่ค่ะนากากะบล็อกได้นะคะ ต้องบอกว่าเนี่ยประสบความสำเร็จมากนะคะในการเปลี่ยนหน้า3เพราะว่าต้องการจะมาบล็อกและตี แล้วก็ได้แต้มด้วยค่ะ ก็ถือว่าการเปลี่ยนหน้า3ของทีมญี่ปุ่นก็ค่อนข้างได้ผลนะคะ ดูค่ะ under wide หน้านะคะ ตีได้แต้มจาก มายูค่ะ แล้วก็เป็น 16 แต้มในเซตแรกของทีมญี่ปุ่นค่ะ
สำหรับเซตที่2นะคะก็ ทั้ง2ทีมยังใช้ผู้เล่น ตัวเดิมอยู่นะคะ ทั้ง2ทีมเลย แล้วก็เป็นฝั่งจีนนะคะที่ออกสตาร์ทได้ดีนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเกมบล็อก ที่ ทำการสกัดกั้นทีมญี่ปุ่นได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะว่า ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นของจีนในการแข่งขันในครั้งนี้เลยนะ เพราะว่า ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยทำการรุกได้ยากมากบล็อกได้ เปอร์เซ็นต์เยอะมากค่ะ ดูนะคะ อย่างเงี้ยหน้าบล็อกแบบแน่นมาก แล้วก็มีอีกหลายจังหวะนะคะที่ทาง ทีมจีนเนี่ยทำแต้มจากการบล็อกนะคะ บางครั้งเนี่ยบอลแรกก็ไม่เข้าแต่ว่าสามารถนี่ค่ะเป็นอีกหนึ่งแต้ม ก็คือรับบอลไม่เข้าตีแก้กลับไปแล้วตั้งหน้า บล็อกรอบล็อกทำแต้มเอานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแต้มค่ะ เซต2นี่ก็จะออกสตาร์ทด้วยการทำแต้มจากการบล็อกรัวๆนะคะสำหรับทีมจีน ก็จะเป็น จุดเด่นของจีนในตอนนี้ค่ะก็คือ ทำการสกัดกั้นฝั่งทีมของญี่ปุ่นได้ดีแล้วก็มีการรุกจากบอล middle block มากขึ้นนะคะบอลเร็ว ในเซตที่2แต่แต้มที่ออกแบบเห็นชัดเจนเลยคือแต้มที่ทำมาจากการบล็อกนะคะ และบอลจากตำแหน่ง middle block หมายเลข1
นี่ค่ะเซต2ก็จะมีการจ่ายให้ middle block ตีได้มากขึ้นนะคะ มากกว่าเซตแรก แต่จูถิงก็ยังทำแต้มให้ทีมอยู่ได้ตลอดเหมือนเดิมค่ะ ก็เป็นตัวไว้ใจได้อยู่แล้วนะคะสำหรับตัวเซตในยามที่คับขันก็น่าจะต้องยกให้กับจูถิงเพื่อความชัวร์ ดูค่ะแต่ละลูก ลิโบญี่ปุ่นว่าแน่นๆนี่ก็ ไม่รู้จะงัดยังไงเลยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ บอลแก้ไขก็ทำได้ดีนะคะสำหรับจูถิง ก็ทำให้แต้มของจีนนะคะ ในเซตที่2เนี่ย นำ ญี่ปุ่น ค่อนข้างห่างค่ะ ดูแล้วเซตนี้ฝั่งจีนก็ยังทำผลงานได้ดีกว่าญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะจูถิงมีทั้งหนักมีทั้งเบานะคะทำให้เกมรับของญี่ปุ่นเนี่ย คาดเดาได้ยากนะคะ แล้วก็ ทำให้การรับบอลเนี่ย ยากมากยิ่งขึ้นค่ะ ดูค่ะ นอกจากเกมรุกที่ดีแล้วนะคะ ก็ ยังมีเกมรับที่ดีด้วยนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนเอา หญิงหญิงลงมานะคะ ก็ ตีได้ดีเลยค่ะ สำหรับหญิงหญิงนี่ก็จะตีมือซ้ายนะคะ นี่ได้รับโอกาสลงสนาม ในเซตที่2เนี่ยค่ะ ช่วงปลายเซตนะคะ ดูค่ะ นี่ก็ ตีได้ดีมากค่ะ ไม่ต่างจากจูถิงเลยทีเดียวนะคะ ต้องบอกว่า หญิงหญิงก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ ทำแต้มให้กับจีนได้ในช่วงปลายเซตค่ะ ส่วนทางฝั่งญี่ปุ่นนะคะ เซตนี้ก็สกอร์ก็จะออกจากตำแหน่งหัวเสานะคะ เยอะเหมือนเดิม ก็จะเป็น โงกะกับ มายูนะคะ แต่เซตนี้ก็จะมีแต้มจาก middle block โผล่มาบ้าง หมายถึงว่า มีจ่ายบ้างประปรายนะคะ แต่แต้มหลักๆก็ยังเป็นที่ ตำแหน่งบอลหลักนะคะสำหรับ ทางฝั่งของญี่ปุ่นเอง ก็เน้นเรื่อง speed บอลค่ะ เพราะว่าปัญหาหลักคือหน้าบล็อกของจีนเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยต้องพยายามเร่ง speed บอลให้มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ก็โงกะก็จะเป็นตัวทำแต้มหลักให้กับทีมค่ะ สอดแทรกด้วยตำแหน่ง middle block บ้างในบางครั้งนะคะ ดูค่ะ นี่ค่ะโงกะนะคะ ก็ตั้งแต่เซตแรกนะคะ ก็ถือว่าเป็น ตัวผู้เล่นที่ทำแต้มได้อย่างต่อเนื่องให้กับทีมญี่ปุ่นนะคะ มาจนถึงเซต2ก็ยังเป็นโงกะที่ทำแต้มได้ดีนะคะ ตอนนี้ก็เป็นบอลหลักจากทั้งสองฝั่งนะคะ นี่ค่ะโงกะ ต้องบอกว่าค่อนข้าง ตีบอลฉลาดนะคะหลบบล็อกดีมาก แล้วก็มีเปลี่ยนหน้า3นะคะเอานากาโอกะลงมานากาโอกะก็สามารถบล็อกได้ค่ะก็คือเปลี่ยนลงมาบล็อกและทำแต้มให้กับทีมได้ดีนะคะแล้วก็ มีการสอดแทรก3เมตรนะคะของโอกะ และช่วงปลายเซตก็มีการเปลี่ยนอิชิอิลงมานะคะแล้วก็ ตีได้แต้มนะคะแล้วก็จบเซตนี้ไปจีนชนะ สำหรับเซตที่3นะคะต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะคะทางฝั่งของทีมจีนก็มีการเอาหญิงหญิงลงมาเป็นตัวหลักนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนตัว middle block ก็คือบอลเร็วนะคะก็เปลี่ยนจากเบอร์1เป็นเบอร์7นะคะ สำหรับเซตนี้นะคะญี่ปุ่นออกตัวได้ดีนะคะแต่ฝั่งจีนเนี่ย แต้มส่วนใหญ่ก็จะมาจากการ จ่ายบอลให้ กระจายมากยิ่งขึ้นนะคะก็มีการเนี่ยค่ะมีการจ่ายจากบอล middle block มีการจ่ายบอล ให้กับตัวบีหลังนะคะให้กงนะคะตี แล้วก็มีการจ่ายบอลให้กับหัวเสานะคะแต่ก็จะเห็น แต้มที่มาจากการบล็อกเนี่ยน้อยลงถ้าเทียบกับ2เซตแรกนะคะเพราะว่า2เซตแรกเนี่ยจีนจะค่อนข้างที่จะทำแต้มในจากการบล็อกได้ดีกว่านี้นะคะแต่เซตเนี่ย จีนจะได้แต้มจากการทำการตบมากกว่าการบล็อกนะคะ ส่วนจูถิงก็ยังเป็น กำลังสำคัญของทีมอยู่นะคะในช่วงที่แต้มคับขันก็คือญี่ปุ่นเนี่ย นำในช่วงต้นเซตแล้วก็กลางเซตนะคะญี่ปุ่นนำค่อนข้างเยอะเลยนะคะทางฝั่งจีนก็เน้นจ่ายจูถิงเยอะขึ้นแล้วก็จ่ายบอลหลักเยอะขึ้นนะคะทำให้แต้มเนี่ย เริ่ม ตีตื้นขึ้นมาเกือบที่จะไล่ทันญี่ปุ่นได้เลยนะคะ เซตนี้นะคะญี่ปุ่นทำการรุกได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยค่ะดูบอลที่ได้แต้มของจีนเนี่ยจะเป็นแต้มที่มาจากบอลหลักนะคะในช่วงหลัง เน้นถึงความแน่นอนมากขึ้นเพราะว่า ต้องตาม ญี่ปุ่นให้ทันนะคะเนี่ยค่ะญี่ปุ่นขึ้นแท่นก่อน24ด้วยนะคะ24-22นะคะแต่ว่าทางฝั่งของจีนเนี่ยก็ยังเหนียวแน่นแล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงในการเล่นนะคะสามารถที่กลับมาตีเสมอเป็น24เท่าได้นะคะ ในเกมระดับนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วยากนะ24-22แล้วมาตีเสมอได้นะคะ แต้มก็ยังมาจากจูถิงนะคะแล้วก็หญิงหญิงเป็นหลักนะคะในช่วงปลายเซต แล้วก็นี่ค่ะ มีกงนะคะสอดแทรกเข้ามาบ้างแต่ว่าต้องบอกว่า แต้มจากการบล็อกเนี่ย ตั้งแต่ช่วงต้นจนถึง ปลายเซตนะคะจนถึงกลางเซตนะคะแทบจะไม่เห็นแต้มจากการบล็อกเลยแต่การบล็อกเนี่ยค่ะมาเมื่อกี้นี้นะคะช่วงปลายเซตเนี่ยกลายเป็นว่าทีมจีนเนี่ยสามารถที่จะ กลับมาทำแต้มได้จากการบล็อกในช่วงที่สำคัญนะคะก็คือช่วงปลายเซตนะคะเนี่ยค่ะเซฟบล็อกนะคะ แล้วก็ ญี่ปุ่นก็ยังเหนียวค่ะ จ่ายมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำแต้มจากการบล็อกได้ในแต้มที่สำคัญค่ะ ต้องบอกว่า จีนนี่แบบมาถูกเวลานะคะ มาตอนปลายเซตแต้มที่จะปิดเกมพอดีนะคะ ส่วนญี่ปุ่นค่ะเรามาดูกันบ้าง เซตนี้ญี่ปุ่นมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเยอะเลยนะคะ ก็มีการเปลี่ยนตัวเซตนะคะ มีการเปลี่ยนเอาตัวบีหลังนะคะ นากาโอกะลงมายืนตัวหลักบ้างนะคะ แล้วก็เปลี่ยนหัวเสาจากมายูมาเป็นอิชิอินะคะ ก็ถือว่า ออกสตาร์ทได้ดีนะคะ เซตนี้นะคะ ทางฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ย ทำแต้มจากการรุกได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เน้นในเรื่องของ speed บอลนะคะ จ่าย speed บอลที่เร็วมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ ตัวตีก็เน้นการตีที่แบบ touch out หรือ touch block มากยิ่งขึ้นนะคะ ดูค่ะ มีการป้ายหยอด มีการเปลี่ยนทิศทางของในการตีมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้ช่วงต้นเซตเนี่ยออกสตาร์ทได้ดีนะคะ รวมไปถึง ช่วงกลางเซตด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ นากาโอกะลงมาก็ทำแต้มอย่างต่อเนื่องให้กับทีมได้ดีนะคะ รวมถึงอิชิอิด้วยนะคะ ที่ ช่วยกันทำแต้มให้กับฝั่งญี่ปุ่นทำให้เกมในเซตที่3เนี่ยค่อนข้างสูสีนะคะ ในส่วนของโงกะก็ ทำแต้มได้ตลอดตั้งแต่เซตแรกอยู่แล้วนะคะ ยิ่งเซตนี้นะคะ ก็โดดเด่นขึ้นมามากๆเลยนะคะ ดูค่ะ ในเรื่องของความเหนียวนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะคะสำหรับญี่ปุ่น แล้วก็มีแต้มจากการบล็อกขึ้นมาด้วยนะคะสำหรับเซตที่3นะคะ นากาโอกะก็โชว์ผลงานได้ดีค่ะ พอลงมาเป็นตัวหลักก็ทำแต้มให้กับทีมญี่ปุ่นรัวๆเลยนะคะ ส่วนโงกะก็ ถ้าเปรียบเทียบกันก็เบอร์2ญี่ปุ่นกับเบอร์2จีนนะคะ ก็ทำแต้ม ให้กับทีมเป็นตัวหลักได้ทั้ง2ฝั่งเลยนะคะ ส่วนอิชิอิลงมาก็สามารถที่จะทำแต้มเป็นกอบเป็นกำให้กับทีมญี่ปุ่นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต้มในช่วงต้นเซตมาจนถึงช่วง กลางเซตนะคะ ญี่ปุ่นนำค่อนข้างเยอะนะคะ แต่จีนก็สามารถที่จะตีตื้นมานะคะ จนแต้มเกือบมาตีเสมอได้ ญี่ปุ่นได้เลยนะคะ ญี่ปุ่นก็พยายามที่จะไม่ให้ตามทันนะคะ ดีดตัวออกไปนะคะ นากาโอกะก็ทำแต้มให้กับทีมอย่างต่อเนื่อง ดูค่ะ นี่ขนาดผ่าเข่าแล้วกลับมาเล่นนะคะ นี่ค่ะ มีการเปลี่ยนหน้า3นะคะ เปลี่ยนหน้า3ลงมาก็ยังทำแต้มได้ดีนะคะสำหรับฝั่งญี่ปุ่นแล้วก็ขึ้นแท่นไปก่อนด้วยนะคะ 24-22 แต่จีนก็ตามมาตีเสมอได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นแต้มจากการบล็อกนะคะของทางญี่ปุ่น แล้วก็ดีลกันในช่วงท้ายเซตนี่แบบ สูสีมากนะคะ ไม่มีใครยอมใครนะคะ ต้องบอกว่าทั้งสองฝั่งนี่แบบ สู้กันแบบจนหยดสุดท้ายนะคะ ต้องดูว่าใครที่แน่นอนกว่าในช่วงปลายเซตนะคะ ต้องบอกว่าในจังหวะที่ดีลกันเนี่ยแลกกันแบบแต้มต่อแต้มเลยนะคะ สนุกมากเป็นอีกหนึ่งนัดเป็นอีกหนึ่งเซตนะคะที่ รับประกันความมันเลยค่ะ แต่ว่าก็เป็นฝั่งจีนนะคะที่เอาชนะไป
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ
แมตช์เทสโอลิมปิกครั้งนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่า ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ เป็นกำไรกับคนดูนะคะ ต้องบอกว่าทีมระดับโลกอย่างญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยเขามาเล่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่นกันแบบ เล่นๆหัวๆนะคะเขาก็พยายามเล่นกันเต็มที่ แต่อาจจะไม่ได้ แก้เกมหรือออกอาวุธที่แบบครบนัก แต่ว่าก็เห็นถึงฟอร์มการเล่นของทั้งสองฝ่าย แล้วก็นักกีฬาทั้งสองทีมนะคะ ก็เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ดีสำหรับทีมชาติไทยเราเองด้วยนะคะ ที่จะเรียนรู้คู่ต่อสู้ แล้วก็เตรียมตัวเองนะคะ เพื่อที่จะไปแข่งขันกับเขาใน VNL 2021 นี้นะคะ ที่อิตาลียังไงพวกเราทุกคนก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับน้องๆ ที่จะไปแข่งใน VNL 2021 นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วิลาพาทัวร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย